สวัสดีครับเพื่อนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขีดทาวสติครับอยู่ผมอาร์ตเอนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นรายการแนวเนียบๆนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการแนวเนียบๆนะจ๊ะสำหรับแนวเนียบๆ EP นี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงสิ่งที่หลายๆคนเรียกร้องกันมานักต่อนักเลยนะครับไม่รู้เรียกร้องเยอะหรือเปล่าล่ะแต่ผมอยากทำนะครับนั่นก็คือกฎ 5 นาทีกลับตัว มันจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆ มันจะได้ไปขึ้นที่หน้า YouTube ของเพื่อนๆนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจในการเริ่มต้นทำกำไรกับ IQ Option แบบที่ผมได้เทรดให้ดูนะครับ ก็สามารถสมัครเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ มือใหม่ไม่รู้อะไรเลย อยากจะเริ่มต้นนะครับ ผมทำคลิปไว้ให้แล้วเช่นกันนะครับ เขียนไว้ว่าแนะนำมือใหม่เริ่มต้นเทรดทำกำไรทันทีนะครับ ดูใต้คลิปได้เช่นกันนะจ๊ะอ่ะมาดูกันนะครับ สำหรับกฎ 5 นาทีกลับตัวนะครับ ผมทำเป็น notepad ไว้ให้เลยนะครับนี่นะครับขึ้นมาแล้ว กฎ 5 นาทีกลับตัวนะครับกฎ 5 นาทีกลับตัวคืออะไรนะครับกฎ 5 นาทีกลับตัวเนี่ยคือการนับแท่งนะครับนับแท่ง 1 2 3 4 5 แล้วก็ไปเข้าออเดอร์แท่งที่ 6 เป็นการกลับตัวเป็นไงง่ายดีไหมครับง่ายดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูจากกราฟนะครับมันคือการนับแท่งยังไงนะครับ สมมุตินะสมมุติว่าตรงนี้นะครับนี่กราฟขึ้นมาปึ้งนะครับเกิดแท่งนี้นะครับกราฟวิ่งขึ้นเดี๋ยวมันจะต้องกลับตัวลงใช่ไหมครับแล้วก็ในนี้ตีความหมายง่ายๆนะจริงๆมันมีหลายปัจจัยเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาแบบง่ายๆก่อนว่านับแท่งมันคือยังไงพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเรานับ 1 2 3 4 และ 5 พอเกิดแท่งที่ 5 ปุ๊บแท่งที่ 6 เราซื้อลงกลับตัวแต่อันนี้ไม่กลับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมดูยังไงมันถึงจะกลับดูยังไงไม่กลับนะครับครบ 5 แท่ง 1 2 3 4 5 ครบ 5 แท่งแท่งที่ 6 กลับตัวซื้อลงอะไรอย่างนี้นี่คือวิธีการนับแท่งของกฎ 5 นาทีกลับตัวนะครับถ้ากราฟวิ่งขึ้นเดี๋ยวมันจะต้องกลับตัวลงนะครับถ้ากราฟวิ่งขึ้นไปแล้วหยุดปุ๊บมันเริ่มหยุดพักราคาเกิดการพักราคาปุ๊บเราก็เริ่มนับแท่งแล้ว 1 2 3 4 5 นับไปเลยพอเกิดสัญญาณแท่งที่ 5 ปุ๊บ confirm แท่งที่ 6 เข้าออเดอร์นะครับวิ่งขึ้นก็กลับตัวลงวิ่งลงก็กลับตัวขึ้นนะครับแต่ทีนี้แน่นอนถ้ามันง่ายขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหทุกคนก็แค่มานั่งนับแท่งแล้วก็เทรดกันได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเงื่อนไขนะครับในการเข้าเทรดที่ผม backtest มาทั้งหมดเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับมาดูในก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปเรื่องของการนับแท่งนะครับเรามาดูเงื่อนไขของกราฟที่ใช้กฎ 5 นาทีกลับตัวได้ก่อน ว่าต้องเป็นแบบไหนผมแบ่งไว้เป็น2อย่างนะครับก็คือแบบที่ไม่มีแนวรับแนวต้านหรือเข้าออเดอร์ตรงที่ไม่ใช่แนวรับแนวต้านเนี่ยได้กับเทรดกฎ 5 นาทีกลับตัวในจุดที่เป็นแนวรับแนวต้าน ก็ได้เช่นกันนะครับมาดูกันนะครับข้อแรกก็คือแบบไม่มีแนวรับแนวต้านนะครับเขียนมาให้แล้วนะครับให้ดูว่ามันเป็นเทรนด์หรือเปล่า กราฟเป็นเทรนหรือเปล่านะครับถ้ากราฟเป็นเทรนเนี่ยไม่ต้องดูแนวรับแนวต้านก็ได้ จุดที่เข้าออเดอร์นะไม่ต้องอิงแนวรับแนวต้านก็ได้ เราดูก่อนนะว่ากราฟเนี่ยเป็นเทรนเส้นมันเป็นเทรนขาขึ้น มันจะต้องไปทำ new high ถูกต้องไหมครับกราฟวิ่งขึ้นนะครับก็คือไปทำ new high พอกราฟทำ new high เสร็จปุ๊บมันเดี๋ยวมันจะต้องทำอะไร swing high swing high คืออะไรเดี๋ยวงงอีกนะครับ swing high คืออันนี้ครับนี่ high เก่านะ แล้วก็อันนี้ high ใหม่นะครับ high เก่า high ใหม่แบบนี้เห็นไหม high ที่สูงขึ้นนะครับ high ที่สูงขึ้น เพราะนั้นถ้ามีการทำ high ใหม่แบบนี้นะครับ มีการทำ high ใหม่ขึ้นมาปั๊บอันนี้เราจะนับว่ามันเป็นเทรนเข้าเงื่อนไขแล้วนะ นับว่ามันเป็นเทรนนะครับ เราสามารถเข้าออเดอร์ตรงจุดนี้ได้แถวๆนี้นะครับ กราฟเนี่ยพอทำ new high เดี๋ยวมันจะต้องมีแนวโน้มที่กราฟจะกลายเป็น swing high คำว่า swing high คืออะไรนะครับ มันจะมี swing high swing low swing high ก็คือจุดที่กราฟนะครับขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็หักหัวลงแบบนี้เดี๋ยวผมตีเส้นให้ดูก็ได้อ่ะแบบนี้นะครับ นี่นะครับกราฟขึ้นไปปุ๊บทำสามเหลี่ยมหักหัวลง ตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยเราเรียกว่า swing high get ไหมปึ้งทุกครั้งนะครับกราฟจะวิ่งเป็นซิกแซกทำ swing high swing low ตลอดเวลาอ่ะตรงนี้ก็จะเรียกว่า swing low อ่ะเดี๋ยวดู ตรงนี้ก็จะเรียกว่าจุด swing low เห็นไหมครับกราฟวิ่งมาวิ่งลงเสร็จปั๊บลงปุ๊บเด้งขึ้น เป็นจุดสามเหลี่ยมตรงนี้ ตรงนี้เรียกว่า swing low นะครับ เวลาเราจะเข้าออเดอร์ในจุดที่เป็นการนับแท่งกฎ5นาทีกลับตัวนะครับ เราจะเข้าออเดอร์ในจุดประมาณนี้ ฉะนั้นนะครับสำหรับเงื่อนไขแรกนะครับ แบบที่ไม่มีแนวรับแนวต้านเนี่ยให้ดูว่ามันเป็นเทรนด์หรือเปล่า และได้ทำ new high new low ใหม่ไหม ก็คือการเป็นเทรนด์มันก็คือต้องมีการทำ new high new low ใหม่ ถ้าเป็นเทรนด์ขาขึ้นก็คือทำ new high ถ้าเป็นเทรนด์ขาลงก็คือทำ new low นะครับ แล้วกราฟเนี่ยเกิดการกำลังจะทำ swing high หรือ swing low ใหม่เท่านั้น ถึงจะสามารถนับแท่งได้ ก่อนที่จะไปนับแท่งดูเงื่อนไขก่อนนะ ก่อนที่จะนับ1 2 3 4 5เนี่ยดูเงื่อนไขก่อนว่าเฮ้ยมันเป็นการทำ swing high ไหมมันเป็นการทำ swing low ไหมก็คือกราฟเป็นเทรนปุ๊บวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นเกิดการพักราคาเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องทำ swing high เราเริ่มนับแท่ง กราฟวิ่งลงปุ๊บเกิดการทำ new low มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราเริ่มพักราคาเริ่มหยุดราคาเริ่มอ่อนแรงเริ่มพักราคาปุ๊บเดี๋ยวมันจะต้องทำ swing low เราก็เริ่มนับแท่งตรงนั้น ทีนี้มันไม่ใช่แค่ตอนที่ทำ new high แล้วก็เอ้ยไปสวนเทรนแล้วก็กลับตัวลงมาไม่ใช่เทรดแบบนั้นได้อย่างเดียวไม่ใช่นะครับ ตอนที่กราฟ swing low กลับตัวตามเทรนก็นับแท่งได้ครับ ยกตัวอย่างตรงนี้อ่ะจริงกฎ5นาทีกลับตัวมันใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจกราฟก่อน เราก็ต้องเข้าใจเงื่อนไขกราฟเดี๋ยวเวลานับแท่งมันง่าย กราฟวิ่งขึ้นนะครับ กราฟวิ่งขึ้นไปทำ swing high เรานับ 1 2 3 4 5 กลับตัวลง ตรงนี้ได้ 1 ที แต่ทีนี้เทรนเป็นขาขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ กราฟวิ่งลงวิ่งลงทำ swing high แล้วเดี๋ยวก็ต้องทำ swing low มันวิ่งลงยังไม่ถึงแนวรับแนวต้านหรอกแต่เกิดการกลับตัวเหมือนกัน อันนี้เราเรียกว่ากลับตัวตามเทรนด์เห็นไหมครับกลับตัวตามเทรนด์เพราะวิ่งขึ้นตามเทรนด์ต่อ ตรงนี้ลงมาตอนจังหวะที่กราฟกำลังสร้าง swing low นับแท่งได้เหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5กลับตัวขึ้นได้เหมือนกันอีกทีนึงโดยที่ไม่ต้องดูแนวรับแนวต้านเหมือนกันแค่นับแค่ดู swing high swing low ให้ออก เท่านั้นเองแบบนี้ก็ได้เงื่อนไขแรกมาแล้วนะครับทีนี้เอาแบบมีแนวรับแนวต้านกันบ้าง แบบมีแนวรับแนวต้านนะครับหรือก็คือการเทรดในกรอบ sideway นั่นเอง การเทรดในกรอบ sideway ก็ใช้กฎ 5 นาทีกลับตัวได้นะครับแต่ต้องเกิดที่แนวรับแนวต้านของกรอบ sideway เท่านั้น ถึงจะนับแท่งได้ เมื่อกี้ต้องเกิดตอนที่มันกำลังจะทำ swing high หรือทำ swing low ใช่ไหมครับแต่เนี้ยต้องเกิดที่มันก็คือการทำ swing high swing low เหมือนกันแหละแต่มันเป็น swing high swing low ที่ไม่ได้เกิดกันที่ไม่ได้ทำ new high new low แต่เกิดในกรอบ เพราะมันคือ sideway ถ้าเกิดในกรอบ sideway สามารถเทรดได้เหมือนกันสามารถนับแท่งได้เหมือนกันแต่ต้องเกิดที่แนวรับแนวต้านเท่านั้นทำไมต้องบอกอย่างนี้นะครับมาดูกันมาดู sideway มาดูกราฟ sideway กันนะครับโอเคตรงนี้ละกันมันจะดูยุ่งเหยิงนิดนึงนะแต่เนี่ยคือ sideway นะครับ sideway คืออะไร sideway คือมีกรอบบนกรอบล่างนะครับที่มีราคาเท่าๆกันคือไม่ได้วิ่งเป็นเทรนด์อะ เห็นไหมเนี่ยบนแนวต้านด้านบนแล้วก็แนวรับด้านล่างมันไม่ได้วิ่งเป็นเทรนด์นะครับมันไม่ได้แบบทำ new high new low แต่มันมีกรอบเป็นวิ่งเป็น sideway ทีนี้เราดูนะครับการนับแท่งเนี่ยให้เรานับถ้าเป็น sideway นะครับให้เรานับที่กรอบแนวรับแนวต้านเท่านั้น เท่านั้นนะทำไมผมถึงใช้คำว่าเท่านั้นเพราะว่านี่เราจะเห็นว่า sideway เนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันมีแนวต้านอยู่ตรงนี้นะแนวต้านอยู่ตรงนี้นี่มันมีแนวต้านอยู่ด้านบนนี่ใช่ไหมครับมีแนวต้านอยู่ด้านบนปุ๊บกราฟวิ่งลงมาปุ๊บสร้างแนวรับตรงนี้แนวรับตรงนี้ ปุ๊บแต่ทีนี้กราฟขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมกราฟขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับวิ่งขึ้นมาทำเส้นให้นิดนึงนะครับจะได้เห็น นี่กราฟวิ่งขึ้นมาปุ๊บตรงนี้แล้วก็เฮ้ยพักราคาไงแล้วก็เริ่มกลับตัวบางคนมานับ ตรงนี้นะครับ บางคนมานับตรงนี้ไม่เอานะ <laughs> นับไม่ได้นะครับ ถูกไหมเพราะว่ายังวิ่งไม่ถึงแนวต้านเลย นะครับเราดูนะมันไม่ใช่เทรนนะเดี๋ยวจะบอกเวลายังวิ่งไม่ถึงแนวรับแนวต้านเนี่ยแต่ถ้าเกิดกราฟเป็นเทรนเนี่ยมันนับได้ นะครับแต่ถ้าไม่ใช่เทรนอย่างเงี้ยมันเป็น sideway เราดูแล้วเราดูก็รู้ว่าเป็น sideway อย่างเงี้ยครึ่งครึ่งกลางๆตรงเนี้ยไม่นับนะไอ้อันก้านนี้นับพังเลยนะเรียบร้อยนะครับถ้าจะไปนับต้องนับตรงไหนก็คือเนี่ยครับปุ๊บแล้วก็นู่นวิ่งขึ้นไปหากรอบแนวต้านแล้วตรงเนี้ยนับได้ นะครับลงมาหาตรงนี้นับได้ตรงนี้ไม่นับเห็นไหมครับตรงนี้ดูตามเมาส์นะตรงนี้ไม่นับนะเพราะครึ่งครึ่งกลางๆระหว่างกรอบของ sideway นะครับบนนี้นับได้เพราะตรงแนวต้านเกิดตรงแนวต้านนับ 1 2 3 4 5 ได้ตรงนี้นับได้นะครับเพราะลงมาที่แนวรับและราคาถึงแนวรับแล้วเกิดการพักราคากำลังจะกลับตัวก็นับได้1 2 3 4 5 ได้ แต่ตรงครึ่งครึ่งกลางๆนี้ไม่นับนะครับ กลาง sideway อย่างนี้ไม่นับโอเคไหม กลาง sideway อย่างนี้ไม่นับ เคลียร์แล้วนะครับ สรุปให้นะครับ ก่อนที่จะเริ่มนับแท่งเข้าใจเงื่อนไขกราฟก่อน 2 ข้อเองง่ายๆนะครับเราไปฝึกดูกันนะครับไอ้ที่ต้องฝึกไอ้ที่ต้องฝึกเยอะๆก็ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพอเรื่องของการนับแท่งมันจะง่ายแหละนะครับอ่ะทีนี้เรามาเรื่องของการนับแท่งกันดีกว่านะครับ นับแท่งเนี่ยนับอย่างไร การนับแท่งนะครับ จะนับจากแท่งสูงสุดหรือต่ำสุดก่อน เป็นแท่งที่ 1 แล้วถ้ามันไม่เกิดการทำราคาสูงสุดหรือต่ำสุดใหม่ ก็นับไปเรื่อยๆจนครบ 5 แท่งความหมายคือยังไงนะครับ ความหมายคือแบบนี้นะครับนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับกราฟวิ่งขึ้น เกิดการพักราคาที่เริ่มขึ้นที่แท่งนี้แล้วก็เป็นแท่งนี้ ทีนี้ครับแท่งสูงสุดคือแท่งไหนครับ แท่งสูงสุดคือแท่งนี้ถูกปะไม่ใช่แท่งนี้นะ เพราะฉะนั้นแท่งที่จะนับ 1 คือแท่งนี้ครับ เห็นไหมแท่งนี้ถึงจะเป็น 1 แล้วก็นับ 2 3 4 และ 5 โอเคไหมนะครับ ไม่ใช่นับ 1 2 3 4 5 แบบนี้นะ นับ 1 2 3 4 และ 5 เก็ตไหมครับเราจะนับจากแท่งราคาสูงสุดก่อนเป็นแท่งแรก ถ้าเกิดมีแท่งสูงสุดไปแล้ว สมมติเดี๋ยวผมหาก่อนตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ สมมตินะกราฟขึ้นมาปุ๊บสมมติปึ้งนี่อันนี้แท่งสูงสุด สมมติว่าตอนละกราฟเนี่ยอยู่ตรงนี้นะอยู่แค่นี้อยู่แค่นี้นะครับ อยู่แค่แท่งนี้นะนี่ทับนับแท่งสูงสุดผมตีเส้นดีกว่าปึ๊บสมมุติว่าแท่งสูงสุดคือราคานี้ ขึ้นมาแล้วทำสูงสุดปุ๊บแล้วกราฟนี้ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสุดท้ายเรานับ1ไปก่อนนะ1ไปก่อนสุดท้ายปุ๊บกราฟเนี้ยแท่งเนี้ยขึ้นมาทำแท่งสูงสุดใหม่ เราก็ต้องนับ1ใหม่แบบนี้นะครับ เห็นไหม1ใหม่ แล้วพอแท่งนี้ปุ๊บอ้าวแท่งนี้ทำราคาสูงสุดใหม่ไม่ได้ ก็จะนับ2ถูกไหม1 2แต่แท่งนี้ดันทะลุขึ้นไปอีก กลายเป็นแท่งสูงสุดใหม่ก็ต้องนับ1ใหม่นะครับ1แล้วค่อยแท่งนี้พอแท่งนี้ไม่ทำสูงสุดใหม่แล้วก็นับ2 3 4และ5 1 2 3 4และ5นับแบบนี้นะ นับแบบนี้นะครับ โอเคไหมเคลียร์ไหมเก็ตไหมครับเวลานับนะครับ แท่งต่ำสุดก็เหมือนกันนะครับ อยู่ไหนล่ะ นี่ครับทำสีขาวก่อน โอเค นี่กราฟวิ่งลงใช่ไหมครับ วิ่งลงฟื้บปึ้ง เกิดราคาต่ำสุดเรียบร้อยปาบเข้าให้ นับ 1 แท่งที่ 2ทำต่ำสุดใหม่ไม่ได้ก็นับ 2 แท่งถัดไปทำต่ำสุดใหม่ของเนี่ยคือไอ้ถ้ามันจะชนะแท่ง 2 ไปก็ไม่เป็นไรนะ ขอแค่ไม่ชนะแท่งแรก โอเคไหมขอแค่ราคาไม่ชนะแท่งแรกเราก็จะนับไปเรื่อยๆ 1 2 3 ถัดไป ก็ยังไม่ลงมาอีกก็4นะครับแล้วก็5แล้วก็ไปออกออเดอร์แท่งที่6เนี่ยนับ1 2 3 4 5นะครับเหมือนกันดูตรงนี้ก็ได้บางคนเนี่ยดูตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับลงมาปุ๊บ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 ตรงนี้ตอนแรกราคาเริ่มหยุดแล้วนี่กราฟวิ่งลงใช่ไหมราคาเริ่มหยุดปุ๊บเรานับ1 2 3 4อ้าวทำใหม่ก็ต้องนับใหม่ก็กลายเป็น1แท่งนี้เป็น1สักพักอันนี้ทำใหม่อีกก็แท่งนี้เป็น1นะครับ1เสร็จปุ๊บนี่ทำใหม่ไม่ได้ก็นับ2 3 4แล้วแท่งนี้แท่งที่5ทะลุเรียบร้อยก็ต้องนับใหม่1แท่งนี้ทะลุอีกก็มานับ1ใหม่ <laughs> อย่างนี้อีก1นะ2 3 4 5จนกว่าจะไม่มีการทำราคาใหม่เกิดขึ้นนี่คือวิธีการนับแท่ง เก็ตนะครับ ผมเขียนเงื่อนไขไว้แล้วนะครับนับไปเรื่อยๆถ้าไม่มีการทำราคาสูงสุดหรือต่ำสุดใหม่นับไปจนครบ5แท่ง แต่ถ้าหากมีการทำราคาสูงสุดหรือต่ำสุดใหม่ให้เริ่มนับแท่งที่มีราคาสูงสุดหรือต่ำสุดใหม่เป็นแท่ง1ใหม่อันนี้บอกไปแล้วเมื่อกี้ นะครับโอเคไหมแต่ทีเนี้ยเมื่อกี้เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วตอนที่ผมตีเส้นจากกราฟเมื่อกี้เลยมันมีราคาที่เท่ากันมีราคาที่เท่ากันอยู่นะ ผมก็เขียนไว้เหมือนกันครับว่าหากมีแท่งที่ราคาเท่ากันเกิดขึ้น ไม่ได้ทำสูงสุดหรือต่ำสุดใหม่แต่มันเท่ากันเป๊ะเลย ให้เรายึดแท่งแรกเป็นแท่งหนึ่งต่อไปครับก็คือไม่นับใหม่ โอเคไหมอีกทีทวนอีกทีนะครับอันเนี้ย ตัวอย่างที่ดีนะครับมี2ครั้งเลย นี่ครับ2แท่งเนี้ยเห็นไหมครับเท่ากันนี่แท่งนี้กับแท่งนี้เท่ากันเพราะฉะนั้นแท่งนี้เป็นแท่งแรกเราจะยึดแท่งนี้เป็นแท่ง1และแท่งนี้เป็นแท่ง2แล้วก็นับ3นับ4ไปเลยไม่ต้องมานับ1ใหม่นะไม่ต้องมานับ1ใหม่ที่แท่งนี้ อันนี้เหมือนกันครับอันนี้เหมือนกันนี่ อันนี้เป็นแท่งแรกและอันนี้ก็ไม่ได้ทำราคาต่ำสุดใหม่แต่ราคาเท่ากันเลยก็นับแท่งนี้เป็นแท่งที่2เลยครับไม่ต้องนับ1ใหม่ก็1 2แล้วก็นับต่อไปเลยอย่างนี้นะครับ เงื่อนไขของกราฟที่สามารถนับแท่งได้รู้ไปแล้วการนับแท่งรู้ไปแล้วการนับแท่งไม่ยากนะครับแล้วก็การเข้าออเดอร์ทีนี้มาถึงการเข้าออเดอร์กันบ้างนะครับสำหรับการเข้าออเดอร์นะครับให้เรารอสัญญาณของแท่งที่5นะครับเมื่อกี้เรานับแท่งไปแล้วเนาะ1 2 3 4 5นับแท่งให้เป็นก่อน1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ทีเนี้ยวิธีการเข้าออเดอร์นะครับเราจะไปเข้าออเดอร์ในแท่งที่6ฟังดีๆนะเราไม่ได้เข้าออเดอร์ในแท่งที่5นะครับ เราเข้าออเดอร์ในแท่งที่6นะครับเพราะฉะนั้นแท่งที่5จะต้องเป็นแท่ง ยืนยัน ยืนยันยังไงนะครับแท่งที่5นะครับต้องจบเป็นแท่งเล็ก ตามสีที่จะกลับตัว อย่าลืมนะผมใช้แท่งเทียน1นาทีนะครับลืมบอกไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามานะครับผมใช้แท่งเทียน1นาทีเท่านั้นกฎ5นาทีกลับตัวใช้ได้แค่ในแท่งเทียน1นาทีเท่านั้นผม backtest แค่แท่งเทียน1นาทีนะครับต้องจบเป็นแท่งเล็กตามสี ที่จะกลับตัว ความหมายคือยังไง ยกตัวอย่างเช่นกราฟวิ่งขึ้นนะครับ กราฟก็จะต้องกลับตัวลง เอาความเข้าใจง่ายๆเลยไม่ต้องพักราคาย่อเป็นอะไรก็แล้วแต่เอาง่ายๆเลย กราฟวิ่งขึ้นกลับตัวลงถูกไหมครับ ฉะนั้นกลับตัวลงมันเป็นสีอะไรครับ เป็นสีแดง กลับตัวลงเป็นสีแดงไงแท่งเทียนจะกลายเป็นสีแดงนะครับ เพราะว่ากราฟมันวิ่งลง กลับตัวลงเป็นสีแดง ฉะนั้นนะครับ แท่งที่ 5 ต้องเป็นอะไร แท่งเล็กตามสี แท่งเล็กตามสีคืออะไรครับ ต้องเป็นแท่งแดงเล็ก แท่งที่ 6 ถึงจะกลายเป็นแท่งแดงใหญ่ได้ครับ เพื่อไม่ให้งง มาดูกราฟดู แท่งหนึ่งนับแท่งนะ1นี่แท่งหนึ่งนะ1 2 3 4ครบแล้ว1 2 3 4ไม่มีการทำราคาสูงสุดใหม่จะต้องกลับตัวลง เพราะฉะนั้นแท่งที่5ครับเราลุ้นอย่างเดียว ให้มันเป็นแดงเล็ก ให้มันเป็นแดงเล็ก แท่งที่6เราถึงจะซื้อลงเปิดแท่งเลยนะ ซื้อเปิดแท่งเลยนะครับ ซื้อลงแล้วมันจะสามารถกลายเป็นแดงใหญ่ได้ แต่แท่งนี้แท่งที่5เป็นแท่งเขียวเล็ก เพราะฉะนั้นเป็นยังไงครับ อดแดก ไม่ได้เข้าออเดอร์ ไม่ได้เข้าออเดอร์นะจ๊ะนะครับ ก็ต้องทิ้งไปแล้วก็ปล่อยไปเลยครับ ก็อาจจะไม่อะไรรอจนมันทำสร้าง swing high swing low ใหม่แล้วค่อยนับแท่งก็ได้ แท่งที่ 5 จะต้องเป็นแดงเล็กถึงจะซื้อลงได้ เพราะกราฟวิ่งขึ้นเดี๋ยวจะต้องกลับตัวลง ต้องเป็นแดงเล็กถึงจะซื้อลงนะครับ ส่วนถ้าเกิดอันนี้ยกตัวอย่างกลับตัวขึ้นกลับตัวขึ้นบ้างนี่ครับเนี่ยนะ1 2 3 4 4แท่งแล้ว แท่งที่ 5 จะต้องเป็นอะไรครับ จะต้องเป็นเขียวเล็กไง เพราะวิ่งลงกลับตัวขึ้น จะต้องเป็น 1 2 3 4 5 จะต้องเป็นเขียวเล็ก แท่งถัดไปถึงจะซื้อเป็นเขียวใหญ่ มีโอกาสใช้คำว่ามีโอกาสนะครับ ส่วนใหญ่จะจบเป็นเขียวใหญ่ แต่จะมีบ้างจบเป็นเขียวเล็ก หรือพลิกกลับมาจบเป็นแดงให้เราแพ้ก็มีนะครับ แต่เรารอสัญญาณยืนยันให้มันครบตามระบบ 100% เราออกออเดอร์ตามระบบก็จะดีที่สุด โอเคไหมต้องเป็นเขียวเล็กถึงจะเป็นซื้อเป็นเขียวใหญ่แบบนี้ get ไหมครับ ตามนั้นนะครับทีนี้เราลองมาดูภาพออเดอร์กันบ้างนะครับผมให้ดูภาพออเดอร์นะภาพออเดอร์ขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้เป็นเห็นไหมครับ นับแท่ง 5 แท่งนะครับ กด 5 นาทีกลับตัวนะครับ ที่แนวรับอันนี้ที่แนวรับด้วยนะ ที่แนวรับแข็งแรงด้วยนะ เพื่อจะเห็นนะครับ นี่คือแท่งแรกเห็นไหม1 2 3 4 และ5ไง5เป็นเขียวเล็ก แท่งถัดไปซื้อขึ้น มีโอกาสจบเป็นเขียวใหญ่ เห็นไหมครับเนี่ยวิ่งลงกลับตัวขึ้นนี่คือออเดอร์แรกนะ ก็ตามเงื่อนไขทั้งหมดเลยนะครับนี่ให้ดูกราฟผังใหญ่เห็นไหมอันนี้เป็น sideway นะ ไม่ใช่เทรนนะครับ พอเป็น sideway ต้องมาเทรดที่รับต้าน ต้องมาเทรดที่แนวรับแนวต้านนะครับอันนี้เป็นเทรนนะครับ อันนี้เป็นเทรนนะครับ แต่ว่า เป็นการย่อตัวกลับตัวตามเทรนนี้มีการ break out เห็นไหมราคาแล้วก็พักนี้ปุ๊บทำ swing low แล้วก็ทำ swing high ตรงนี้แล้วก็ทำ swing low แต่ผมซูมเข้าไป เห็นไหมครับ ซูมเข้าไป นี่ตามเงื่อนไขนะครับเห็นไหมมีการทำ swing low ใหม่นะครับราคาสูงราคาต่ำสุดอยู่นี่นะครับ1ครั้ง1นับ1 2 3 4และ5เห็นไหมครับแท่ง5จบเขียวเล็ก เห็นไหมแท่ง5จบเขียวเล็กแท่งถัดไปซื้อเลย มีโอกาสจบเขียวใหญ่ซื้อเปิดแท่งเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนของกฎ5นาทีกลับตัวนะครับก็ให้ได้เห็นภาพออเดอร์อะไรไปนะครับก็น่าจะทำให้เพื่อนนะครับมีกลยุทธ์ในการเข้าออเดอร์ในการเทรดที่มากขึ้นนะครับแต่ทีนี้มันจะมีนะครับกฎ5นาทีกลับตัวเนี่ยแบบที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้ตามเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยมันเป็นกฎ5นาทีกลับตัวที่ผมคัดมาจนมันเข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องอาศัยประสบการณ์อะไรมากแค่ดูกราฟพอเป็นอะไรเงี้ยนะแท่งเป็นมีความชัวร์ในการออกออเดอร์ที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าแน่นอนมันอาจจะต้องรอนะครับรอสัญญาณค่อนข้างนานเพราะมันมีเงื่อนไขไงว่าต้องมีแท่งสูงสุดต่ำสุดนับ1 2 3 4 5แท่งที่5จะต้องเป็นแท่งเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ทีนี้ครับมันจะมีวิธีการเข้านะครับออเดอร์แบบ old school นะครับผมเขียนเอาไว้ด้วยนะครับในตรงนี้นะครับ การนับแท่งแบบ old school นะครับซึ่งหลายๆคนได้เห็นไปแล้วนะครับในคลิปที่ผมเทรดออเดอร์ 1,500 เหรียญซึ่งมันเกิดจากการที่ใส่ตัวเลขผิดนะครับ <laughs> สำหรับออเดอร์นั้นนะไอออเดอร์นั้นเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่ามันไม่ได้มีการนับแท่งแบบที่ผมพูดมา นึกออกไหมเพราะผมจะบอกว่าแท่งสูงสุดหรือแท่งต่ำสุดนับเป็นแท่งหนึ่งแต่ในคลิปนั้นเนี่ยเอ้า มันมีแท่งสูงสุดต่ำสุดเกิดขึ้นใหม่แล้วแท่งที่ผมเข้าออเดอร์มันน่าจะเป็นแท่งที่3หรือแท่งที่4ด้วยซ้ำไปมันไม่ใช่แท่งที่5หรือมันไม่ใช่แท่งที่6นะครับเพราะผมบอกให้เข้าออเดอร์ในแท่งที่6ถูกต้องไหมครับแต่ทีนี้ครับอันนี้ผมจะบอกก่อนว่ามันจะมีวิธีการนับแท่งแบบ old school ก็เป็นวิธีการนับแท่งในจุดกลับตัวแบบใช้กฎ5ที่กลับตัวได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันนะครับเงื่อนไขของกราฟเหมือนกันนะครับฟังให้ดีนะ การนับแท่งแบบ old school ใช้เงื่อนไขของกราฟเนี่ยเหมือนกันแต่วิธีการนับแท่งแตกต่างกันแตกต่างกันยังไงง่ายมากครับอย่างแรกครับ1มันจะต้องเกิดแท่งพุ่งใหญ่ พุ่งเหลาอะแท่งพุ่งเหลาแท่งพุ่งใหญ่คืออะไรคือแท่งเทียนไซส์ใหญ่ๆครับแบบนี้ นี่ผมเรียกอย่างนี้เห็นไหมครับนี่เทรนขาตรงกราฟตรงนี้ใช้ได้บ่อยจังเลยเนี่ยตอนเป็นเทรนขาขึ้นมา break จาก high เก่าขึ้นมาปึ้ง เนี่ยอันนี้ผมเรียกแท่งพุ่งใหญ่ ถ้าเกิดแท่งพุ่งใหญ่อย่างนี้นะครับเนี่ยพุ่งยิ่งถ้าพุ่งทะลุแนวต้านขึ้นมาด้วยนะชอบเลยนะครับพุ่งทะลุแนวรับหรือแนวต้านขึ้นมาชอบเลยพุ่งใหญ่ แท่งพุ่งใหญ่ไม่ว่าจะพุ่งขึ้นพุ่งลงนะได้หมดพุ่งใหญ่เสร็จปุ๊บผมนับแท่งนี้แท่งหนึ่งเลย จะมีการทำราคาสูงสุดต่ำสุดใหม่ ในแท่งที่ 2 แท่งที่ 3 ไม่ต้องสนใจครับ ยึดเอาแท่งพุ่งใหญ่เป็นแท่ง 1 2 3 4 ถ้ามันจะเกิดการทำราคาสูงสุดต่ำสุดใหม่ ช่างแม่งมัน <laughs> ขอโทษนะครับ ช่างมันเลย เราจะยึดเอาแท่งพุ่งใหญ่นี่อย่างนี้ อันนี้ก็ได้นี่พุ่งใหญ่อย่างนี้ นะครับพุ่งใหญ่ปึ้งนับนี่1เลย2มันจะทะลุขึ้นไปไม่นับนะครับนับพุ่งใหญ่โอเคไหมเป็นแท่งพุ่งใหญ่ขึ้นมาเรายึดเป็นแท่งที่1นะครับเรายึดเป็นแท่งที่1เสร็จปั๊บนะครับแน่นอนว่าเราต้องดูการพักราคาให้เป็นแท่ง2 3 4ต้องเป็นการพักราคาเท่านั้นคือผมเขียนไว้ง่ายๆว่าเกิดการสลับสีของแท่งเทียนแต่จริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องสลับสีก็ได้นะแต่ให้ดูว่ามันเป็นการพักราคาและไม่มีอาการสปริงตัวตามเทรนด์นะครับเป็นยังไงนะดูตามนี้เลยอันนี้ได้ นะครับผมจะสมมุติอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมจะสมมติว่าอันนี้เป็นแท่งพุ่งใหญ่สมมตินะอันนี้เดี๋ยวดูนี้นะเนี่ยอันนี้เป็นแท่งพุ่งใหญ่ ปุ๊บพอเกิดพุ่งใหญ่สมมติมันใหญ่มากๆนะแล้วแท่งเนี้ยมันก็มีการทำราคาสูงสุดใหม่ เพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยผมบอกแท่งพุ่งใหญ่ยึดแท่งใหญ่เป็นแท่งหนึ่งสูงสุดใหม่ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องนับ ไม่ต้องไปนับใหม่นะครับก็เลยนับ2 3 4แบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ใช่นะอันนี้มันยังพุ่งตามเทรนอยู่นะ เนี่ยอย่างนี้ยังเป็นเทรนอยู่เขียวเขียวเขียวแล้วก็เขียวเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกตามยังเป็นเทรนอยู่นะครับเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เพราะนั้นแท่งนี้เราจะไม่นับ1นะครับ เมื่อเกิดแท่งพุ่งใหญ่แล้วต้องเกิดการพักราคาครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้ครับสมมุติว่าแท่งนี้เป็นแท่งพุ่งใหญ่ สมมุตินะเนี่ยเป็นแท่งพุ่งใหญ่เสร็จปุ๊บขึ้นเป็นเขียวใหญ่เลยปึ้ง แล้วแท่งที่2ครับมีการทำจุดสูงสุดใหม่นะแต่ว่าเกิดการพักราคาไง กราฟเกิดการย่อตัวเกิดเป็นแท่งเล็กเกิดการมีความลังเลของราคาเกิดการพักราคาและแท่งถัดไปก็เกิดการสลับสีของแท่งเทียนและกลายเป็นสีแดงบ้างละแล้วก็เป็นเขียวเล็กบ้างแล้วแล้วก็เป็นแดงเล็ก ถ้าอย่างเงี้ย เราเรียกว่าการพักราคา เพราะฉะนั้นสามารถยึดแท่งพุ่งใหญ่เป็นแท่งหนึ่งได้ พุ่งใหญ่เป็นแท่งหนึ่งได้โอเคนะอันนี้เคลียร์นะครับเก็ตนะครับ ทีนี้ต่อครับ เรื่องของการนับแท่งนะครับ เรียบร้อยแล้วเกิดพุ่งใหญ่นับแท่งยึดแท่งพุ่งใหญ่เป็นแท่งหนึ่งและนับ2 3 4ต่อเลยไม่ว่าจะเกิดราคาสูงสุดหรือต่ำสุดใหม่ไหมเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนลำดับการนับนะครับขอแค่มันเป็นการพักราคาพอเกิดการพักราคาเสร็จปุ๊บนับเลย1 2 3 4และการเข้าออเดอร์แบบโอซิคูลครับ แท่งที่5มีเงื่อนไขเดียวเลยครับต้องเงื่อนไขนี้เท่านั้นนะถึงจะชัวร์ ผมใช้คำว่าชัวร์เกือบ 100% ก็ได้ ไม่อยากพูดคำว่า 100% เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดลักษณะออเดอร์แบบนั้นเนี่ยผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องเพราะมันไม่ได้เกิดกันง่ายๆนะครับ แต่มีแพ้บ้างไหมมีแพ้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดลักษณะนี้มันจะเป็นลักษณะที่สามารถที่จะทำให้เราเกิดชัยชนะได้นะครับนั่นก็คือแท่งที่5มีเงื่อนไขเดียวครับคือต้องจบเป็นแท่งลูกคางเท่านั้น เกิดเป็นแท่งลูกข่างเท่านั้นครับ ผมให้ดูจากคลิปนี้ก็ได้ผมเปิดคลิป ตามเงื่อนไขนะครับเพื่อนๆจะเห็นนี่นะครับเป็นแท่งพุ่งใหญ่เห็นไหมครับ แล้วก็เกิดการย่อเกิดการพักราคาแล้วก็มีแท่งที่3เนี่ยแท่งที่3พุ่งขึ้นไปทำราคาไฮสูงสุดใหม่แต่ผมยังยึดแท่งพุ่งใหญ่เป็นแท่ง1อยู่อันนี้เป็นเทรนขาขึ้นนะครับทะลุไฮมาทะลุไฮเก่ามาสีเหลืองเนี่ยคือไฮเก่านะครับเพื่อจะเห็นเส้นสีเหลืองนะเส้นสีเหลืองเนี่ยคือไฮเก่ามันทะลุพุ่งเป็นแท่งพุ่งใหญ่ขึ้นมาแล้วเกิดการพักราคาย่อและมีการทำราคาสูงสุดใหม่นะแต่ว่าก็สลับสีเกิดการย่อ1 2 3 4และ5ครับ แท่งที่5เงื่อนไขขอเงื่อนไขเดียวเลยคือต้องจบเป็นแท่ง ลูกข่างแดง เพราะกราฟวิ่งขึ้นใช่ไหมครับเหมือนกับเงื่อนไขการนับแท่งเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือว่ากราฟวิ่งขึ้นต้องกลับตัวลงกลับตัวลงจะต้องจบเป็นแท่งแดงเล็กถูกต้องไหมครับแต่การนับแท่งแบบโอสคูลนะครับเราจะใช้สัญญาณแท่งที่5เป็นลูกข่างแดงเท่านั้นถ้าไม่ใช่ลูกข่างแดงเข้าออเดอร์มันจะไม่ค่อยชัวร์จบเป็นแดงเล็กเข้าออเดอร์ได้ไหมได้แต่มันจะไม่ค่อยชัวร์มันจะมีแบบกลับด้านบ้างแต่ถ้าเกิดเป็นลูกข่างแดงยังไงมีความชัวร์มากกว่าแน่นอนซึ่งถ้าจบเป็นลูกข่างแดงแท่งถัดไปก็จะจบเป็นแดงใหญ่ เห็นไหมดูตามคลิปก็ได้ครับ ไหลไปปึ้งผมก็กดออเดอร์เปิดแท่งเลยนะกดตอนเปิดแท่งปุ๊บจบ ตอนดูตอนจบก็ได้ครับนี่ตอนจบ10วิ โอเคเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะมีโอกาสจบเป็นแดงใหญ่ แบบนี้ นี่คือการเข้าออเดอร์แบบกด5นาทีกลับตัวแบบนับแท่งแบบ old school ใช้เงื่อนไขของกราฟแบบเดียวกันในการนับแท่งแต่นับแท่งแตกต่างกันแค่นั้นเองทีนี้สำหรับแท่งลูกข่างนะครับหน้าตาของมันเป็นยังไงเดี๋ยวดูให้ดูก่อน ลูกข่างตามสีอะไรก็ว่ากันไปนะเราคงจะเข้าใจแล้วนะครับลูกข่างเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับเราซื้อแท่งที่6เหมือนเดิมนะสำหรับแท่งลูกข่างนะครับวิธีการดูว่าแบบไหนคือลูกข่างเนี่ยให้ดูง่ายๆนะครับก็คือเนื้อเทียนและไส้เทียนทั้งสองฝั่งบนและล่างเนี่ยมีขนาดเท่ากันไหม ถ้ามันเท่ากันผมถึงจะนับว่าลูกข่าง นะครับให้ดูจากกราฟกันแล้วกันนี่อย่างนี้อย่างแท่งนี้ผมเรียกลูกข่างนะครับแท่งนี้ เพื่อนๆเห็นแท่งเขียวนี่ไหมครับ แท่งเนี้ย เราเรียกว่าแท่งลูกข่าง แบบไหนเรียกลูกข่างลูกข่างคือเนื้อเทียนประมาณหนึ่งเป็นเนื้อเทียนแบบแท่งเทียนเล็กนะแท่งเทียนเล็กพอประมาณไม่เล็กมากไม่บีบตัวมากจะต้องมีอ้วนๆนิดนึง นะครับถ้าตีความหมายก็ถ้าให้มองความยาวก็ประมาณ1เซน ประมาณ1เซนติเมตรฉะนั้นเมื่อเนื้อเทียนความยาว1เซนติเมตรความหนา1เซนติเมตรไส้เทียนทั้งบนและล่างนะต้องเท่ากับเนื้อเทียนหรือมีใกล้เคียงกัน เราถึงจะเรียกว่าลูกข่าง เนื้อเทียน1เซนไส้เทียนด้านบนก็ต้อง1เซนไส้เทียนด้านล่างก็ต้อง1เซนถึงจะเรียกว่าลูกข่างอย่างนี้เรียกลูกข่างเขียวนะครับเดี๋ยวให้ดูลูกข่างแดงอย่างนี้ไม่เรียกลูกข่างนะอย่างนี้ไม่ใช่นะครับอย่างนี้เนื้อเทียนน้อยไปอย่างนี้ไม่เรียกลูกข่างต้องประมาณนี้อย่างนี้นี่ต้องประมาณนี้ อย่างนี้ นะครับเห็นไหม เนื้อเทียนประมาณนี้แล้วก็ไส้เทียนประมาณนี้นะครับอย่างนี้ก็เรียกลูกข่างได้แม้ว่าด้านบนจะดูสั้นกว่า นิดนึงแต่มันพอมันวัดระยะแล้วก็ใกล้เคียงกันอย่างนี้ก็เรียกลูกข่างได้จะให้ลูกข่างเป๊ะๆเลยเนี่ยมันก็คงเกิดขึ้นยากนะครับแต่เอาดูความใกล้เคียงดูลักษณะรูปแบบของมันว่ามันมีความแบบเท่าๆกันไหม จึงจะเรียกว่าลูกข่าง ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับกฎ 5 นาทีกลับตัวคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในการที่จะไปปรับปรุงการเทรดของตัวเองแล้วก็เพิ่มวิธีการเข้าออเดอร์ของพวกเราให้ได้มากขึ้นนะครับสำหรับแท่งเทียนแบบ1นาทีเทรด1นาที1แท่งเทียนนะจ๊ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปฝากติดตามรายการแนวเนี๊ยบๆแล้วก็channel กีตาร์พลาสติกด้วยนะครับดูจบแล้วนะครับกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ไปขึ้นที่หน้า YouTube ของเพื่อนๆนะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจในการเริ่มต้นทำกำไรกับ IQ Option แบบที่ผมได้เทรดให้ดูนะครับก็สามารถสมัครเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับมือใหม่ไม่รู้อะไรเลยนะครับอยากจะเริ่มต้นนะครับก็ผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับเขียนไว้ว่าแนะนำมือใหม่เริ่มต้นเทรดทำกำไรทันทีนะครับอยู่ใต้คลิปเช่นกันนะครับสามารถดูรายละเอียดตรงนั้นได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไปเท่านี้ครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ